สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูต้นผักชีฝรั่งที่ได้ปลูกไว้ในกระถางนะคะในกระถางนี้เนี่ยต่ายปลูกไว้นานแล้วนะทุกคน ไว้นานเป็นปีเลยค่ะสังเกตดูจากดินที่อยู่ในกระถางนี้นะคะเริ่มแรกต่ายก็ใส่ดินไปแบบเกือบเกือบเต็มกระถางเลยอะประมาณ 90% ของกระถางเลยนะคะแล้วณเวลานี้ดินเขาลดลงไปเยอะมากๆเลยค่ะเหลือเพียง 50% ของกระถางเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าเขายังให้ผลผลิตดีอยู่เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะก็ใบก็ยังเขียวดีนะ เมื่อสักครู่นะคะต่ายได้ตัดดอกออกไปนะคะถ่ายให้ดูไม่ทันแต่ว่าดอกเขาเล็กๆอยู่นะดอกเขาแบบสูงมาประมาณแค่นี้ประมาณ2นิ้วนะคะแต่ก็ตัดทิ้งเลยออกดอกมาตัดทิ้งเลยนะคะสำหรับต้นผักชีฝรั่งไม่ต้องปล่อยให้ดอกเขาใหญ่นะคะเพราะว่าถ้าปล่อยให้ดอกเขาใหญ่ใบของผักชีฝรั่งจะเล็กลงค่ะ เดี๋ยวต่ายจะพาไปดูตัวอย่างนะคะต่ายจะมีปลูกผักชีฝรั่งไว้เพื่อให้เขาออกดอกอย่างเต็มที่เลยนะคะจะได้ให้เขาขยายพันธุ์ขยายสาขาตามธรรมชาติของเขาเลยนะคะแต่ตรงนี้เนี่ยต่ายจะเก็บไว้กินนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บไว้กินเราก็อยากได้ใบใหญ่เนาะก็เลยตัดดอกทิ้งไปเลยค่ะ ทีนี้การจะเพิ่มดินลงในกระถางของต้นผักชีฝรั่งเนี่ยทำได้ยากแล้วเพราะว่าผักชีฝรั่งเนี่ยเขาเป็นพืชที่ใบเนี่ยจะราบเรียบติดกับดินแบบนี้นะคะเวลาที่เราเติมดินลงไปก็เติมได้แค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นค่ะวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการย้ายไปปลูกที่อื่นเลยเหมือนกับต้นฝั่งนี้นะคะนี่ที่อยู่ในกะละมังเนี้ยก็คือเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเขาอยู่ในกระถางมาก่อนค่ะแล้วต่ายก็ขุดย้ายจากในกระถางมาปลูกในนี้นะคะเพื่อที่จะสะดวกต่อการเติมดินนะคะเพราะว่าในกระถางเก่าของต้นเหล่านี้เนี่ย ดินเนี่ยลดไปเยอะมากๆเลยนะน้อยกว่า 50% อีกค่ะทุกคนไม่มีธาตุอาหารอะไรแล้วสำหรับต้นผักชีฝรั่งใบก็เล็กลงเรื่อยๆนะคะก็เลยย้ายมาปลูกทางนี้เลยค่ะเพราะว่าเราก็จะได้ดูแลบำรุงใหม่กันต่อเป็นการฟื้นฟูต่อค่ะ แล้วการที่ปลูกผักชีฝรั่งลงใน ภาชนะปลูกที่ปากกว้างแบบนี้นะคะ ง่ายต่อการเติมดินเติมปุ๋ยด้วยค่ะทุกคน เนี่ยสมมุติว่าเราจะเติมดินเติมปุ๋ยให้เขานะคะเนี่ยค่ะก็เติมได้เลย ง่ายๆนะคะ คือถ้าเราปลูกอยู่ในกระถางที่ปากแคบเนี่ย การเติม ก็จะทำได้ไม่ง่ายเท่าไหร่อะค่ะทุกคนเพราะว่า อย่างที่บอกไปว่าผักชีฝรั่งเนี่ยใบเขาจะติดอยู่กับดิน นี่ค่ะเราก็เติมได้ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าดินมันลดนะคะ อันนี้แต่เพิ่งย้ายปลูกได้ไม่นานนะ นี่ค่ะ เราจะเติมเพิ่มไปเลยค่ะ สำหรับต้นผักชีฝรั่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะปลูกให้เราเก็บกินได้นานๆเนี่ยนะ วิธีการเนี่ยง่ายมากๆค่ะ หนึ่งเลยผักชีฝรั่งชอบความชื้น แต่ไม่ได้ชอบความแฉะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูดินที่เราปลูกด้วยนะ อย่างเนี้ยมีความชื้นแล้วแต่ก็จะไม่รดน้ำแล้วนะคะ เขามีความชื้นอยู่แล้วนะ ชอบความชื้นไม่ชอบความแฉะนะคะ แล้วก็อย่างที่สองถ้าเขาเริ่มออกดอกให้เรารีบตัดดอกค่ะ นะ ใบเขาจะได้เจริญเติบโตใบใหญ่ใบสวยต่อนะ อย่างที่3ค่ะ ปลูกอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแบบมีแสงแดดรำไร ไม่ควรจะปลูกอยู่ในแดดจ้าหรือว่าแดดจัดจนเกินไปค่ะ แล้วก็อย่างที่4นะคะ เราต้องใส่ปุ๋ยบำรุงเขาทุกๆ15วันค่ะ อย่างที่5ก็มีการพรวนดินสม่ำเสมอค่ะ ก็ประมาณนี้หลักการก็จะง่ายๆเหมือนต้นพืชต้นผักทั่วๆไปเลยนะคะ วันนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับต้นผักชีฝรั่งกันนะคะ เดี๋ยวผักชีฝรั่งที่อยู่ในกระถางเนี่ย ต่ายจะให้เขาอยู่แบบนี้ก่อน เดี๋ยวขอเวลาเตรียมดินก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะย้ายลงปลูกในภาชนะอื่นนะคะ ที่เป็นภาชนะปากกว้าง อาจจะปลูกในล้อยางนะคะ หรือว่าเป็นตัวปากกว้างเหมือนกะละมังตัวนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวต่ายจะพาไปดูผักชีฝรั่งที่ต่ายปล่อยให้เขาออกดอกตามธรรมชาติค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่าใบเขาเล็กลงอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะก็คือผักชีฝรั่งที่ต่ายปลูกอยู่ในล้อยางค่ะ นี่เวลาดอกเขาออกเต็มที่เขาจะแผ่ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน พอดีว่าตรงนี้มีต้นกะเพราเขาเกิดแทรกมาตามธรรมชาตินะคะ ต่ายก็เลยไม่ได้ดึงออกนะ ไม่ได้ย้ายปลูกนะคะ เนี่ยก็อยู่แบบนี้เลยนะคะ แผ่กิ่งก้านสาขาของดอกออกไป และถ้าเราจะเปิดดูใบแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะว่าใบเขา เล็กลงมากๆค่ะทุกคน แล้วก็แทบจะไม่มีใบให้เราได้เด็ดกินเลยนะคะ เพราะว่าสารอาหารไปเลี้ยงดอกหมด นี่นะคะ ต่ายจะทิ้งไว้นะคะ ล้อยางเนี่ยต่ายจะทิ้งไว้ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติเลย ให้เขาออกลูกออกหลานมานะคะ เมล็ดที่เป็นสีน้ำตาลแบบเนี้ย เดี๋ยวให้ดูนี่นะคะ นี่ค่ะ นี่คือเมล็ดเขาค่ะ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้เดี๋ยวเขาก็จะร่วงลงในดินนะคะ พอเรามีการรดน้ำรดอะไรไปเนี่ย เขาอาจจะโตขึ้นมาเป็นผักชีฝรั่งน้อยๆนะคะ ให้เราได้ย้ายปลูกต่อไปค่ะ นี่ละค่ะ ต่ายก็จะมาพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าผักชีฝรั่งที่เราปล่อยให้เขาออกดอกเนี่ยเป็นอย่างไรนี่เลย แผ่กิ่งก้านสาขาแบบเต็มที่ค่ะ เต็มคาราเบลค่ะทุกคนนี่เลย ถามว่ามีผลเสียอะไรไหมไม่มีผลเสียค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีผักชีฝรั่งไว้ทานอยู่แล้วเหมือนที่ต่ายมีอยู่ในกระถางแล้วเนี่ย อีกกระถางหนึ่งเราจะปล่อยแบบนี้ก็ได้ คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ จะปล่อยก็ได้หรือไม่ปล่อยก็ได้นะคะแต่ถ้าใครที่จะเก็บไว้กินใบนะคะ ออกดอกมาก็ต้องรีบตัด ไม่อย่างนั้นดอกเขาก็จะแผ่ขนาดนี้เลยค่ะ แล้วใบก็เล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะทำให้เราไม่ได้ผลผลิตค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็พามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับต้นผักชีฝรั่งค่ะ และก็ล้อยางข้างๆนี้ต่ายก็เตรียมที่จะปลูกผักชีฝรั่งนะคะ อยู่ในช่วงปรุงดินค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ผักชีฝรั่งที่อยู่ในกระถางเมื่อสักครู่นี้นะ ก็กะว่าจะเอาลงมาปรุงดิน เอามาปลูกในกระถางนี้นะคะ แต่ว่าเราต้องปรุงดินก่อนนะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับต้นผักชีฝรั่งนะคะ ใครปลูกผักชีฝรั่งแล้วเป็นอย่างไร ใครปล่อยให้ออกดอก ใครรีบตัดดอกนะคะ แล้วปลูกอะเก็บไว้กินได้นานไหม นานได้แค่ไหนนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แนะนำกันหน่อยค่ะ ใครปลูกแล้วก็คือได้อยู่ยาวเป็นปีเลย หรือบางคนปลูกได้เพียงประมาณ 2-3 เดือนเท่านั้น พูดคุยกันหน่อยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ่ายให้ดูเด็ก2คนนะคะ มาช่วยถอนหญ้าค่ะ ที่แปลงผักค่ะ ถอนวัชพืชนะคะ ลูกชายกับลูกสาวค่ะ สวัสดีค่ะ